บทนำสู่ Honda PCX 125 สกูตเตอร์หรูในราคาจับต้องได้ Honda PCX 125 เป็นหนึ่งในรถจักรยานยนต์สกูตเตอร์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในกลุ่มพรีเมียมขนาดเล็ก ด้วยดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเทคโนโลยีที่ทันสมัยและการขับขี่ที่นุ่มนวล Honda ได้ออกแบบ PCX 125 เพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้เมืองไทยที่ต้องการทั้งความสะดวกสบายและภาพลักษณ์ที่ดูดีในทุกมุมมอง ถึงแม้จะเป็นรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แต่ก็ให้ประสบการณ์การขับขี่ที่เกินขนาด กับสมรรถนะที่ไม่แพ้รุ่นพี่อย่าง PCX หนึ่งร้อยหกสิบ เลยทีเดียว สอง การออกแบบและดีไซน์เรียบหรูดูพรีเมียม Honda PCX 125 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่ดูเรียบหรูทันสมัย โดดเด่นด้วยไฟหน้า Full แอล อี ดี ทั้งระบบที่มีลวดลายแบบ layer headlight เพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืนโครงสร้างตัวรถออกแบบมาให้ดูโฉบเฉี่ยว พร้อมเส้นสายตัวถังที่ไหลลื่นต่อเนื่องตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านท้าย เบาะนั่งกว้างและมีความสูงพอดีกับผู้ขี่ชาวเอเชีย ช่วยให้การขึ้นลงสะดวกสบายพร้อมพื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ จุได้ถึงหมวกกันน็อกเต็มใบและของใช้อื่นๆได้อย่างสบาย สาม เครื่องยนต์และสมรรถนะขี่สนุกประหยัดน้ำมัน หัวใจหลักของ Honda PCX 125 คือเครื่องยนต์ อี เอส พี บวกขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี แบบ สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำพร้อมระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ลื่นไหลต่อเนื่อง และประหยัดน้ำมันอย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องยนต์รุ่นนี้ให้กำลังพอเพียงสำหรับการขับขี่ในเมือง ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางโค้ง การเร่งแซงทำได้ดีมีแรงบิดที่เหมาะสม อีกทั้งยังมาพร้อมระบบ Idling Stop ช่วยดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อจอดนิ่ง ลดการสิ้นเปลืองน้ำมันและรักษาสิ่งแวดล้อมไปในตัว สี่ ฟีเจอร์และความปลอดภัยครบครันและล้ำยุค Honda PCX 125 ไม่เพียงแค่ขับขี่ดีแต่ยังมีฟีเจอร์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างลงตัว อาทิหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่ให้ข้อมูลชัดเจนครบถ้วนทั้งความเร็ว ระยะทางน้ำมันและไฟเตือนต่างๆ ระบบเบรก ซี บี เอส Combi Brake System ที่ช่วยกระจายแรงเบรกอย่างเหมาะสมทั้งล้อหน้าและหลัง เพิ่มความมั่นใจทุกครั้งที่เบรก และยังมีระบบ smart key ที่ไม่ต้องเสียบกุญแจเพียงแค่พกรีโมทก็สามารถสตาร์ทรถได้ทันที เพิ่มความสะดวกและปลอดภัยจากการโจรกรรม ห้า สรุปทำไม Honda PCX 125 ถึงน่าซื้อ หากคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งาน ความสบายและภาพลักษณ์ที่ดี Honda PCX 125 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ด้วยราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับฟีเจอร์ที่ได้ ทั้งดีไซน์ที่หรูหราเครื่องยนต์ที่ประหยัดและเชื่อถือได้ พร้อมระบบความปลอดภัยที่ให้ความมั่นใจในทุกการเดินทาง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถคู่ใจสำหรับใช้งานในเมือง หรือแม้กระทั่งการเดินทางไกลในวันหยุดสุดสัปดาห์ PCX 125 คันนี้คือคำตอบที่คุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์